สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะแนะนำวิดีโอในการโปรแกรมกุญแจ Smart Key สี่ เอ นะครับใน Toyota Altis นะครับด้วยการถอดกล่องนะครับ ตัวนี้เราต้องทำการ Backup EEPROM นะครับ ต้องต่อกับตัว G-Box นะครับกับเครื่อง ไอ เอ็ม ห้าศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้เป็นกล่อง Smart Key ตัวอย่างที่ให้ดูนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเราต้องทำการรีเอาถอดกล่องในตัว Smart Key ออกมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็เลือกรุ่นนะครับ ก็เลือกรุ่นตัว Toyota นะครับ แล้วก็เลือกเป็นตัว เลือกได้ตัวเองนะครับ แล้วก็เลือกอื่นๆนะครับ อันนี้เลือกอื่นๆ เสร็จแล้วเราก็เลือกตัวที่เป็น Corolla ตัวนี้เราเลือกเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปนะครับ ตัว สองพันสิบเก้า ตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวกุญแจ smart นะครับ แล้วก็เลือกเป็นรุ่นที่เป็น แซด อาร์ อี สองพันสิบเก้า ขึ้นไป นะครับ ต่อไปเราก็จะเลือกรุ่นแล้วนะครับ ก็เราไปที่ เมนูหน่วยควบคุมนะครับ หรือ Control Unit นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกเป็นระบบกุญแจแบบไม่มีกุญแจนะครับ แล้วก็เลือกเป็นสำรองข้อมูล Immobilizer ครับ ตัวนี้ฟังก์ชันนี้ก็จะใช้เซิร์ฟเวอร์ในการอ่าน EEPROM นะครับ โดยไม่ต้องใช้รหัสผ่าน เป็นการบายพาสกล่องโดยไม่ต้องใช้รหัสผ่านนะครับ แต่เราต้องถอดกล่องมาต่อกับ G-Box นะครับ สังเกตในในในตัวนี้จะมี Help มี Guide Help ให้ว่าเราต้องต่อไดอะแกรมยังไง ต่อสายจาก G-Box เข้าสู่กล่องตัว Smart Key ตามรูปนะครับ ซึ่งการต่อกล่องตัวนี้ระหว่างกล่องแบบ สี่ เอ กับ แปด เอ จะมีการต่อซึ่งไม่เหมือนกัน ต้องระวังตรงนี้นะครับหลังจากที่เราต่อกล่อง ต่อสายเข้ากับกล่องตัว Smart Key ตามตามไดอะแกรมแล้วเนี่ย แล้วก็ ทำการกดโอเคนะครับ เพื่อจะเข้าสู่ระบบการ backup ข้อมูล EEPROM นะครับ ตอนนี้เครื่องกำลัง backup ข้อมูล EEPROM นะครับ ตัวนี้ก็ใช้เวลาน่าจะมีสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนะครับว่าเป็นยังไง ตอนนี้การ backup ข้อมูลได้สำเร็จเสร็จสิ้นเลยนะครับ เราทำการกรอกชื่อไฟล์ตรงมุมบนขวานะครับ แล้วก็กด save เพื่อ save ไฟล์ EEPROM นะครับ ที่เราอ่านมาได้ หลังจากที่เราทำ save save ไฟล์เสร็จเรียบร้อยเราถอดกล่องนะครับ จาก G-Box ไปประกอบในรถตามปกตินะครับ แล้วก็ไปที่เมนู Add Smart Key นะครับ หรือเพิ่มกุญแจ Smart นะครับ การเรียนรู้กุญแจนี้จะทำได้สูงสุด สี่ ดอกนะครับ เครื่องจะแจ้งให้เรา Turn on นะครับ หลังจาก Turn on แล้วนะครับ เครื่องจะแจ้งให้เรา Turn off นะครับ Turn off แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ Turn off แล้วเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินนะครับ เปิดไฟกับพาหมากนี่แหละครับ ต่อไปเครื่องจะถามว่าคุณได้สำรองข้อมูล EEPROM ของรถคันนี้หรือไม่ แล้วก็กดว่าใช่นะครับ แล้วก็กดว่าใช่ แล้วเราก็เลือกไฟล์ที่ที่เราอ่านได้เมื่อที่เรากดเซฟไว้นะครับ เลือกไฟล์นะครับ เครื่องจะแจ้งว่าให้เรานำดอกที่ใช้ได้ครับ working key คือดอกที่กด start ได้นะครับ ไปทัชที่ปุ่มกด start หนึ่งครั้ง จะได้ยินเสียงนะครับ จะได้ยินเสียงตอบรับนะครับหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็เอาดอกใหม่นะครับ ไปทัชนะครับ เราจะได้ยินเสียงตอบรับสองครั้งนะครับ อดอกใหม่นี้เราก็แตะแช่ไว้เลยนะครับ หลังจากได้ยินเสียงสองครั้งเราก็แตะแช่ไว้นะครับ จนกว่ากระบวนการจะเสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นเครื่องบอกให้เรา turn on นะครับ เราก็ turn switch on นะครับ ให้หน้าปัดขึ้นนะครับ แล้วก็เอาดอกใหม่นะครับไปแตะนะครับ ไปแตะอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะได้ยินเสียงหนึ่งบิปนะครับ หลังจากได้ยินเสียงแล้วมันจะบอกว่าการเรียนรู้ของเราสำเร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ดอกนี้สำเร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ลองทดสอบรีโมทดูนะครับว่ารีโมทใช้ได้ไหม ลองทดสอบรีโมทดูนะครับ อันนี้เป็นรีโมทตัวใหม่นะครับ กดดูขณะเดียวกันเราก็เอาตัวเก่ามาทดสอบดู ตอนนี้ก็ใช้ได้ทั้งคู่นะครับ ต่อไปหลังจากที่ทดสอบรีโมทแล้วเนี่ยครับ แล้วก็จะลองเอามาทดสอบการสตาร์ทรถดูนะครับ เราก็ทำการเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็กดปุ่ม start นะครับ ก็ รถสตาร์ทได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จบขั้นตอนนะครับสำหรับการโปรแกรมกุญแจ Toyota Corolla Altis Chip Smart Key สี่ เอ นะครับ ด้วยเครื่อง Autel ไอ เอ็ม ห้าศูนย์แปด แล้วก็ G-Box นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ยังไงรบกวนสนับสนุนพวกเราและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานที่ทำวิดีโอนี้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ